สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการเขียนบอกเวลากันนะคะ อ่ะ นักเรียนเปิดหนังสือดูควบคู่กันไปในหน้า แปดสิบหก นะคะ อ่ะ การเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดหรือที่เราเรียกว่ามหัพภาคนะคะ แต่จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกที่มันจะมีจุดสองจุดเราเรียกว่าทวิภาคนะคะ อ่ะ เรามาดูมหัพภาคก่อนนะคะ ในตัวอย่างนักเรียนจะเห็นรูปนาฬิกาด้านซ้ายมือกับขวามือนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นในตอนเช้า นี้เขาให้ตัวอย่างเราว่า ถ้านักเรียนตื่นนอนเวลา ห้านาฬิกา นักเรียนจะสามารถที่จะเขียนได้สองแบบ คือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ส่วนนาฬิกาที่อยู่ขวามือเป็นตอนเย็นนะคะ แล้วถ้าเกิดนักเรียนรับประทานอาหารเย็น นักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขหก ส่วนเข็มยาวจะชี้ที่เลขหกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วถ้านักเรียนจะเขียนก็คือ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนไปดูหน้า แปดสิบเจ็ด ต่อนะคะ ในหน้า แปดสิบเจ็ด เนี่ยเขาให้ตัวอย่างรูปนาฬิกา นักเรียนจะเห็นว่าจะมีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองนะคะ แต่ละช่องเนี่ยนักเรียนมันจะมีขีดเล็กๆด้วยกันสี่ขีด พอมาถึงเลขหนึ่งมันก็จะเป็นขีดห้าขีดนะคะ อ่ะ เรามาดูที่เขาเขียนไว้ว่า ถ้าเข็มยาวเดินไปครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นเดินไปได้หนึ่งช่องใหญ่ เข็มยาวเดินไปครบหนึ่งรอบ เป็นเวลาหกสิบนาทีนะคะ อ่ะ แล้วถ้าเข็มยาวเดินหนึ่งช่องใหญ่ เป็นเวลาห้านาที ทั้งหมดสิบสองช่องใหญ่ จะเป็นเวลาหกสิบนาที ฉะนั้นเข็มสั้นเดินไปได้หนึ่งช่องใหญ่ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่ะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าคุณครูเอาเข็มสั้นตรงเลขหนึ่งขยับไปตรงเลขสอง มันก็จะกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือหกสิบนาทีเนี่ยตรงนี้นะคะ นี้หก อ่า ข้างล่างนักเรียนจะเห็นว่าเขาไฮไลท์ไว้ให้เราว่า หกสิบ นาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้นักเรียนจะดอกจันไว้หรือขีดเส้นให้เรารู้ว่าถ้าหกสิบนาทีเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่ะ นี้เรามาดูกันต่อ ในตัวอย่างที่สองนะคะ นักเรียนจะเห็นมันเป็นรูปนาฬิกาที่เป็นรูปเป็ดกับที่เป็นรูปนกฮูก อ่ะ มาดูข้างบนก่อน นักเรียนจะเห็นว่าในเวลากลางวัน เข็มสั้นชี้ระหว่างตัวเลขเก้ากับตัวเลขสิบนะคะ เข็มยาวเราจะชี้มาที่เลขสาม อ่านว่า เก้านาฬิกาสิบห้านาที แต่ถ้าเราจะเขียนเนี่ย เราจะเขียนได้สองแบบ ก็คือ เก้าจุดหนึ่งห้า หรือ ศูนย์เก้าจุดสิบห้า นาฬิกานะคะ ส่วนในเวลากลางคืน นักเรียนจะเห็นว่าเป็นรูปนกฮูกนะคะ อ่า การที่เขาใส่รูปนี้ก็เป็นการสื่อความหมายว่านกฮูก ส่วนใหญ่เราจะเจอพบเจอในเวลากลางคืนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูเข็มสั้นชี้ระหว่างตัวเลขสิบกับสิบเอ็ดนะคะ ก็คือตรงนี้ เข็มยาวเราจะชี้มาที่ตัวเลขแปด เราอ่านว่า ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที หรือถ้านักเรียนจะเขียนก็คือ ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ นาฬิกานะคะ อ่ะ นี้ข้างล่างเขาก็จะมีสรุปไว้ให้เรา เขาจะเขียนว่าในการเขียนเวลาโดยใช้มหภาคนะคะ ตัวเลขที่อยู่หน้ามหภาคบอกเวลาเป็นนาฬิกานะคะ และตัวเลขที่อยู่หลังมหภาคบอกเวลาเป็นนาที ส่วนคำว่านอจุดเป็นอักษรย่อของคำว่านาฬิกานะคะ อ่ะ นักเรียนดูตัวอย่างข้างบนก็ได้นะคะ จะเห็นว่า ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ นาฬิกา ยี่สิบสอง เนี่ย จะเป็นการบอกเวลาที่เป็นนาฬิกานะคะ ส่วนข้างหลังจุดเป็นการบอกเวลาที่เป็นนาทีก็คือ สี่สิบ นาทีนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบแปด อ่ะ เป็นรูปเขาให้เราเติมคำตอบลงในช่องที่เป็นรูปนาฬิกานะคะ มีทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ อ่ะ นักเรียนเรามาช่วยกันหาคำตอบลงในช่องว่างที่เขาให้เรามานะคะ อ่ะ ดูข้อหนึ่ง กลางวัน นักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้นจะชี้ที่เลขเจ็ด ส่วนเข็มยาวเราชี้ที่เลขสามนะคะ อ่ะ ฉะนั้นเราจะเขียนลงไปว่า ศูนย์ เจ็ด จุด หนึ่งห้า นาฬิกา นะคะ อ่ะพอมา ข้อที่สองนักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้น จะอยู่ ที่เลขสิบแต่เข็มยาวเนี่ยมันยังไม่ถึงเลขสิบสองใช่ไหมคะมันชี้ที่เลขสิบเอ็ดฉะนั้นถ้าเป็นเวลากลางคืน อ่านักเรียนถ้านักเรียนยัง นับไม่ถูกนักเรียนมาเริ่มที่หก หกตัวนี้เราถ้าเป็น เอ่อก็คือเราจะเริ่มที่สิบแปด สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น พอเจ็ดก็คือสิบเก้านะคะ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น พอเลขมาที่เลขแปด มันจะเป็นยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะอ่าพอมาที่เลขเก้า อ่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น พอถึงเลขสิบแทนที่ มันจะเป็นยี่สิบสองแต่มันก็ไม่ใช่เพราะว่า เข็มยาวมันชี้อยู่ที่เลขสิบเอ็ดมันไม่ได้ชี้อยู่ที่เลขสิบสองฉะนั้นตรงนี้นักเรียนใส่ เป็นยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็จุด จุดเท่าไหร่นักเรียน ถ้าหกเนี่ย มันจะอยู่ที่สามสิบนาทีแล้วเรานับไปอีกช่องละห้านาทีจากสามสิบบวกไปอีกห้าเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าเป็น สี่สิบ สี่สิบเราบวกไปอีกห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกไปอีกห้า เป็นห้าสิบแล้วบวกอีกห้าเป็นห้าสิบห้าฉะนั้นตรงนี้เราจะใส่ว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้อสาม ข้อสามนักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้นเนี่ยมันชี้อยู่ระหว่างเลขสองกับเลขสาม นะคะ อ่าส่วนเข็มยาวจะชี้ที่เลขแปด อันนี้ถ้าเป็นเวลากลางวันเราจะใส่ว่า อ่า นักเรียนเห็นเลขสิบสองไหมคะอ่าอันนี้จะเป็น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ อ่าพอเลขหนึ่งปุ๊บ จะเป็น สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เลขสองก็จะเป็น สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ อ่าทีนี้เข็มสั้นเนี่ยอยู่ระหว่างสองกับสาม ไม่ถึงเลขสามดี ฉะนั้นเราจะใส่ว่า สิบสี่นาฬิกา จุด สี่สิบ นาทีนะคะ อ่าทีนี้เรามาต่อข้อสี่ ในข้อสี่ นักเรียนจะเห็นเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบนะคะ เป็นเวลากลางคืน แต่เข็มยาวจะชี้มาที่เลขเจ็ด ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาที นะคะ อ่ะ มาดูข้อห้า ในข้อห้า นักเรียนจะเห็นเข็มสั้น อยู่ที่ใกล้ๆถึงเลขห้าแล้วล่ะ แต่เข็มยาวชี้ไปที่เลขสิบ นะคะ อ่ะ เพราะมันยังไม่ถึงเลขสิบสอง ถ้า อ่ะ ฉะนั้นนักเรียนสามารถที่จะเขียนตรงนี้ได้ว่า สิบหกนาฬิกาจุด ห้าสิบนาทีนะคะ เพราะเข็มยาวชี้ที่เลขสิบ อ่ะ การนับนักเรียนนับเป็นแล้วนะคะ อ่ะ มาดูข้อหก ในข้อหกเป็นเวลากลางคืน นักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้นเนี่ยจะชี้ที่ ระหว่างตัวเลขสิบเอ็ด แต่ยังไม่ถึงสิบสองดีนะคะ อ่า แต่เข็มยาวจะอยู่ที่เลขสี่ ฉะนั้น ตรงนี้เราจะใส่ว่า ถ้าเป็นเวลากลางคืนเราจะเริ่มนับที่ อ่า อย่างเลขหกเรานับไปที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตรงนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบสาม นาฬิกา นะคะ ทีนี้เข็มยาวอยู่ที่เลขสี่ เราก็นับมาทีละห้า มันจะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่า ทีนี้จากข้อหนึ่งถึงข้อหกเนี่ย นักเรียนพอเริ่มที่จะเข้าใจเรื่องของการเขียนบอกเวลาในช่วงเวลา